เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้มาเล่นเกมกันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับผม map ใน Roblox map หนึ่งนะครับผมที่เป็น map ที่มีชื่อว่า Benverse Protector BETA ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นหนึ่งใน map ใน Roblox นะครับผมที่เป็น map ที่เกี่ยวกับจักรวาล Ben สิบนั่นเองนะครับ โดยตัว map จะเป็นยังไงนะครับผมก็เชิญชมได้เลยครับผม ปิ้ว โดยเปิดเกมมานะครับผมเราก็จะได้รับหน้าที่นะครับผมเป็นเอ่อเปรียบดังนะครับเหมือนเบนเทนิสันนะครับผมที่มีนาฬิกาอยู่ทางข้อมือนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะกดแปลงร่างได้นะครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเป็นยังไงฮะแหมมีแอนิเมชันในการแปลงร่างด้วยครับผมแม่งโคตรจะเท่เลยนะฮะ โดยวิธีการเล่นแบบนี้ผมก็โคตรจะเข้าใจง่ายเลยนะคุณผู้ชมฮะก็แค่ไปตีเอเลี่ยนนะครับผมรับ quest นะฮะไปตีเอเลี่ยนนะครับผมได้เวลได้เอเลี่ยนได้ skill นั่นเองครับผมโดยเรานะครับคุณผู้ชมฮะเราก็สามารถที่จะมารับ quest กับเอ่อ เอ็น พี ซี นะครับผมตัวนี้ได้นะครับซึ่ง เอ็น พี ซี มันก็จะมีอยู่ quest แค่ quest เดียวนะก็คือให้ไปทำลายพวก Droidbot นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ โดยเงื่อนไขการผ่าน quest นะครับผมก็ง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมฮะเราก็แค่ต้องไปตี droid นะครับผมให้ครบ หก ตัวนะครับผมแล้วก็จะได้มา เก้าสิบ อี เอ็กซ์ พี กับโกอีก หนึ่งร้อย โกนั่นเองครับโดย gameplay การเล่นนะครับผมก็ง่ายแสนง่ายนะครับคุณผู้ชมฮะเราแค่กด skill นะผมแล้วก็กดปล่อยฮะง่ายๆแค่นั้นเลยครับคุณผู้ชมฮะอย่างตัว Heat Blast ที่ผมได้ทำการเล่นอยู่ณขณะนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็จะมี skill ปล่อยไฟนะครับแล้วก็ skill ที่บินได้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะบินเร็วมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเร็วสุดๆไปเลยนะครับส่วนไอเอ่อพวก level skill นะครับผมที่มันล็อกไว้อยู่นะมันก็นั่นก็คือแสดงให้เห็นนะครับว่าเอ่อยังฟาร์มไม่เสร็จนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ฟาร์มจนแบบเออเวลตันแล้วก็สามารถที่จะเออมาบอกผมได้นะครับคุณผู้ชมฮะเพราะผมเนี่ยส่วนโดยส่วนตัวแล้วผมเล่นไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลมันขึ้นค่อนข้างยากนะครับคุณผู้ชมฮะต้องขยันฟาร์มนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยเอเลี่ยนใน map นี้นะครับผมที่เราสามารถแปลงร่างได้นะครับก็จะมี Heat Blast นะครับผม Diamond Head นะฮะ Accelerate นะครับผม Grey Matter นะครับและก็ Four Arm นั่นเองครับ โดยรวมแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับ map map นี้นะครับคุณผู้ชมฮะใครนะครับผมที่ชอบเล่นนะฮะ Roblox ในโทรศัพท์นะก็อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเออ นะฮะก็กดยากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะผมเองก็เล่นในโทรศัพท์เหมือนกันรู้สึกว่ามันกดค่อนข้างยากนะกด skill แล้วจะปล่อยแต่ละทีเนี่ยโอ้โหนะฮะคุณผู้ชมเหนื่อยเหลือเกินนะฮะแต่สำหรับใครนะครับที่เล่นบน พี ซี นะครับน่าจะเล่นง่ายนะเพราะว่า นั่นแหละครับ กดแค่กด skill เล็งแป๊บๆนะฮะ ลื่นกว่าด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ และก็นะครับคุณผู้ชมฮะทีเด็ดของ map map นี้เลยนะครับ ที่เป็นจุดขายสำคัญเลยก็คือแอนิเมชันตอนแปลงร่างนั่นเองนะครับ ที่มันจะเหมือนกับเบนเทนภาคคลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้หายคิดถึงได้นะครับคุณผู้ชมฮะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ map แบบนี้นะครับหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเล่น map นี้ต่อแล้วผมบ๊ายบายจ้า จิบจิบ